แนะนำสี่ประโยคภาษาอาหรับสำหรับคนที่ทำงานในร้านอาหารนะคะ เริ่มตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาเลยเนาะพอลูกค้าเข้ามาเราก็ต้องเชิญเขานั่งใช่ไหมคะ เราจะบอกว่าتفضل بالجلوس من فضلك แปลว่าเชิญนั่งนะคะ เชิญนั่งนะครับเนาะหลังจากนั้นก็จะรับอะไรดีคะคุณลูกค้าใช่ไหมคะ ภาษาอาหรับเนี่ยนะพูดแบบนี้เลย เราบอกว่าماذا ستطلب للطعام ماذا ستطلب للطعام ก็คือจะรับเมนูอะไรดีคะอะรับเมนูเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ลูกค้าได้ลองทานอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็เดินเข้าไปถามสักหน่อยว่าอาหารเป็นยังไงบ้าง كيف الطعام كيف الطعام และประโยคสุดท้ายเลยคืออยากแถมให้แบบปิดสวยๆเนาะก็คือขอให้ทานให้อร่อยนะคะ ภาษาอาหรับเนี่ยเราก็จะบอกว่า استمتعوا بطعامكم استمتعوا بطعامكم ก็คือขอให้ทานอาหารให้อร่อยนะคะ ปิดจบสวยๆแบบนี้สี่ประโยคง่ายๆ อย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะดูภาษาอาหรับง่ายๆสไตล์ครูพี่อย่าลืมกดติดตามนะ